เด็กหญิงนัชชา ทำอะไรคะ
ก่อเรื่องอีกแล้ว
นี่ดูไทยสมาชิกใหม่บ้านเรา
เดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะเขาบอกอะไร
สมาชิกใหม่บ้านเราเขาเอาให้เราดูตั้งแต่วันก่อนแล้วว่าเนี่ยเขามีสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่คือ
นี่
แผลที่นิ้วคือสมาชิก
เดี๋ยวแล้วทำไมเรียกเป็นสมาชิกใหม่อ่ะ
ไม่รู้งงอยู่เนี่ย
อ่ะก่อนดูแผลก่อนเดี๋ยวดูแผลก่อน
งง อยู่เนี่ยว่าทำไมเรียกแผลว่าสมาชิกอ่ะยื่นมา เนี่ย แผลเป็นวงเห็นไหมเป็นวงรอบนิ้วเนี่ย
อื มไม่ แต่มันไม่นานนะจิบจิบก็หาย
จิ๊บก็หายนี่มันหายอย่างตั้งหลายวันแล้วเนี่ย เหตุเกิดหลายวันแล้วพี่สามาเล่าให้ฟังพอ
ตั้งแต่วันที่พาหนูไปซื้อชุดนักเรียน
เออวันนั้นไปซื้อชุดนักเรียนกลับมาแล้วเกิดเรื่องก็เลยถามพี่สาอ่าพี่สากำลังเล่าเล่าอยู่ใช่ไหมพอน้องจะเดินมาแม่แม่เล่าให้ประกองฟังแล้วเหรอ พี่สาอืมทำไมอ่ะไม่อยากให้เล่าเหรอ อ่ะให้เล่าเองให้เล่าเองแล้วเกิดอะไรขึ้นวันนั้นเกิดอะไรขึ้นเกิดเรื่อง
คือ หนู
มีคำเล่าเล่าเร็ว
หนูเจอกรงกระต่ายตัวหนึ่งมันน่ารักมาก
มั่วแล้วจริงๆแล้วคือพี่สาบอกว่า
หนูดูการ์ตูนไอรอยูด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวเล่าไม่รู้เรื่องวันนั้นไปซื้อชุดนักเรียนกลับมาอ่าพี่สาเขาก็แบบทำอยู่ที่ตรงสตูดิโอเขากินข้าวมาแล้วล้างจานอยู่แล้วอะไรมันแม่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างล่างอ่ะตรงสตูดิโอส่วนอากงอ่ะพ่อพ่อของแม่เนี่ยนะเขาก็นั่งอยู่ตรงโรงรถอ่ะที่เขาชอบไปนั่งเล่นประจำอ่ะเสร็จแล้ววันนั้นน้าชาวขึ้นมาข้างบนกับเราใช่ไหมแล้วเขาก็ลงไปหาแม่เขา สักพักทางอากงพี่สาได้ยินเสียงร้องดังลั่นมากลั่นแบบลั่นเหมือนจะตายอ่ะพี่สา
ร้องแบบไหนนะชา ร้องแบบนี้เลยเหรอ
อ๋อช่วยคนตัดต่อช่วยเบาเสียงช่วงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวคนดูที่ใส่หูฟังจะต้องหูแตกนะไม่ใช่พี่สาวบอกว่าร้องดังลั่นมากพี่สาวก็ตกใจเฮ้ยน้าชายอยู่ไหนเป็นอะไรทำไมร้องดังลั่นอากงนั่งอยู่ลงก็ตกใจเพราะว่ามันร้องแบบดังมากพี่สาวบอกว่าบุบหุยปรากฏว่าวิ่งมาเธอเอานิ้ว
แม่เอามากระชากประตูหนูเกือบกระเด็นน่ะ
ก็แม่ตกใจไง เธอเอานิ้วของเธอนิ้วไหนนิ้วชี้แหย่เข้าไปในรูของกรอนประตูอ่ะมันก็เข้าเนี้ยพอดีแหย่เข้าไป
ก่อนประตู
แล้วเอาออกไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะ ก่อนประตูที่มันจะเวลาเออเรื่องของมันจะดังเอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะไปดูเลยกันป่ะป่ะไปดู
เอาเอาไปดูเลยแล้วเดี๋ยวเล่า
จัง
บอกด้วยนะว่าทำไมแหย่เพราะว่าพี่สาบอกตกใจเราก็เลยถามพี่สาว่าเอ้าแล้วเปิดมามันไม่เกี่ยวนิ้วนัชชาไปเหรอพี่สาบอกไม่ประตูคือมันเปิดอยู่แล้วนัชชาแหย่อย่างเงี้ย
จะมีวัชี
มีอะไรนะ
ออกให้
วิธีไม่ใช่วชี วิธี อ่ะที่เกิดเหตุคือนี่อันนี้คืออันเนี้ยนะมันเป็นอันที่สมมุติว่าเวลาเราล็อกเป็นประตูห้องเก็บของเวลาเราล็อกใช่ป่ะแล้วอย่างนี้แล้วก็เอากุญแจเกี่ยวเมื่อก่อนนะมันเป็นท่านี้ต้องล็อกเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะห้องเนี้ยมันไว้เก็บของบางทีอุปกรณ์ไฟหรือเฟอร์นิเจอร์อะไรที่มันแบบมีราคาแล้วตอนนั้น
นี่ มันเป็นมันแพงมาก
ใช่แล้วตอนนั้นน่ะมันมี
ถ้าเป็นทองไปแล้วเราจะซื้อใหม่ไม่ได้
เดี๋ยวใจเย็นๆเงียบเงียบเงียบก่อนเอามืออุดปากไว้งี้เอามืออุดปากไว้เออถ้าเกิดว่าช่างเข้าออกเข้าออกอ่ะแล้วเดี๋ยวแบบว่ามันหายใครหยิบไปไม่รู้เราก็เลยมีการล็อกแบบนี้แต่ปัจจุบันน่ะมันไม่ได้ล็อกนี้แล้วไงเพราะว่าไม่มีช่างมาแล้ว
นัชชาแย่ไงลูกนัชชาแย่ไง
มันก็เลยอยู่อย่างนี้อ่ะแล้วทำไมเธอแย่ยังไงอ่ะลองสาธิต เขาลงลิฟต์มาแล้วเขาจะไปหาแม่แหละปกติก็เดินผ่านเปิดไปเฉยๆแต่วันนั้นเกิดนึกว่า
เย่
แย่ดูซิเพราะอะไร
ใครอุ้ย
หน้าแย่จังเลย
น่าแย่จังเลยเนี่ยจะไม่ติดเหมือนที่เราแย่ของบ้านเก่าหรอกมะ
<laughs> นิ้วคงไม่ติดแต่รูใหญ่พอสมควรนะเนี่ยแต่แล้วหนูแย่ท่าไหน
แย่ จิก
จะอย่างทางนี้หรือทางนี้
ทางนี้
แย่ทางนี้แย่เข้าไปอย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วมันแล้วแย่แย่แย่
เย้ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็ติดอีกคนหนึ่งหรอก
อ่ะแคมุนลองแย่สิ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ติดอีกป้ากวางแย่ไม่เข้านิ้วป้ากวางใหญ่แต่นิ้วเธอเล็กแต่นิ้วนัชชาเล็กมากนะแย่ยังไงมันก็ออกได้ดูสิแต่ทำไมมันออกไม่ได้มันคงขัด
หนูตกใจแล้วหนูไปงัดมั้ง
อย่างนี้ใช่ป่ะ
ก็ตรงเนี้ยมันใหญ่มากเลย
อ๋อแล้ว
แย่สุดเลย
อ๋อแย่สุดอ๋อตรงนี้มันโคนนิ้วอาจจะเข้าไปแล้วครับแล้วพอออกไม่ได้ทำไง ตกใจ แล้วก็เลยกรี๊ดลั่นเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
กรี๊ดลั่นอากงซึ่งอยู่โรงรถตรงนี้ก็วิ่งมาอากงก็วิ่งมาใช่ไหม
อืมสดแม่จ๋าก็วิ่งมาก็ต้อง
แม่จ๋าก็วิ่งมาจากทางนู้นแล้วมาเปิดประตูพอเปิดประตูปุ๊บหนูก็กระเลยกระเด็นออกมาหลุดเลยใช่ป่ะ ฮะใช่ป่ะอ่ะขึ้นมานั่งข้างบนเย็นๆข้างล่างมันร้อน สัมภาษณ์หน่อยค่ะเด็กหญิงนัชชาเชิญนั่งนะคะ
ค่ะ
สัมภาษณ์ว่าทำไม
ทำไมไม่ให้นอนคะ
นึก นึกยังไงถึงเอานิ้วแหย่เข้าไปในนั้นนะ
ก็นึกแบบว่ามันจะไม่ติดเหมือนของบ้านเก่า
ทดลองเหรอ
ใช่
<laughs> ล่าสุดแหย่กระต่ายคือเอาอาหารให้ข้าวตังแล้วข้าวตังก็กำลังแบบกิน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 งำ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 
ยำยำ
แล้วนิ้วไปแหย่เขาเขางำนิ้วไงร้องอีก <laughs> แม่ พี่สาก็เลยด่าแล้วเอานิ้วเข้าไปทำไมก็เห็นอยู่ว่ากระต่ายกำลังกินอยู่เขากินแบบเอาย่างกินงำงำแบบแล้วนิ้วแหย่เข้าไปเขาก็งับงับคือเขาไม่ได้ตั้งใจจะกัดอ่ะเด็กๆก็ชอบแหย่ปากด้วยนะ
อืม
อูว่าไม่ได้ว่าแล้วก็แบบว่ายังเขาเรียกว่าอะไรไม่ยอมเลิกอ่ะพี่สาตีฟาดยังไงก็ยังแหย่ก็เลยต้องซื้อไอ้ที่ปิดรูปลั๊กมาปิดทุกอันเลยเพราะตอนแรกพี่พิมพ์เด็กๆก็ปิดแล้วพอพี่พิมพ์โตเอาออกใช่ไหม
ไม่ไม่เคยแย่เลยนะ
พี่พิมพ์ไม่เคยแหย่อันเนี้ยแหย่ปิดไว้หมดเลยน่ากลัวมากเนี่ยเด็กคนเนี้ย
ไม่แย่แล้วนะชา
ห้ามแหย่ทุกอย่างเพราะอะไรรู้ไหมนะชานี่ฟังก่อนดิหวังดีนะอ่ะไม่งั้นป้ากวางจะโกรธแล้วนะ
ก็อยากไป
นี่ถ้าหนูไปแหย่แล้วไม่มีผู้ใหญ่อยู่แล้วหนูออกไม่ได้อะแล้วหนูก็ดิ้นดิ้นดิ้นเพราะหนูตกใจใช่ป่ะนิ้วมันจะขาดก็ได้นะเพราะว่าอันนั้นน่ะมันเป็นเหล็กใช่ไหมมันเป็นเหล็กแล้วมันก็มันมีความคมนิดหน่อยแต่หนูเล็กนิ้วอ่ะเล็กนิดเดียวอ่ะถ้านิ้วขาดหรือว่ามันบาดเข้านิ้วมากกว่านี้ จะเป็นยังไง
ก็จะลองก็จะเจ็บ
มันจะเจ็บแล้วก็จะเสียโฉมด้วยกลายเป็นนางสาวนิ้วด้วนอย่างเงี้ยดีไหมล่ะ
เอ้ยไม่ดีอ่ะ
เออมันก็จะไม่สวยเขียนหนังสือก็ไม่ได้นี่มือขวาด้วยนะเนี่ยดูสิแล้วดูเป็นแผล
อ่าเขาถนัดซ้าย
หนูไม่ถนัดมือขวาหนูถนัดมือซ้าย
เออก็ขนาดมือซ้าย แล้วเนี่ยเป็นแผลอย่างเงี้ยตอนแรกมันเป็นเลือดไหลเลยใช่ไหม
ก็
เออเลือดไหลเลย
เรื่องอะไรอุชาอุชับ
เลือด
อาม่าเป็นคนทำแผลให้
อาม่าทำแผลให้ห้ามไปแหย่นู่นนี่แล้วนะอันตรายเข้าใจไหมคะ
โอเค โอเค
อ่ะปิดคลิปบอกท่านผู้ชมที่เป็นเด็กด้วยห้ามแหย่อ่ะพูด
อย่า ใคร เป็นเด็กห้ามแหย่นะคะเดี๋ยวนิ้วจะเป็นนิ้วกุดค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย